ไม่ว่าผู้หญิงจะชื่อว่าอะไร ชื่อเหมือน หรือต่างกันยังไง
เรื่องน่ารู้ก่อนดูบุปผาอาริกาโตะ
ผู้หญิงอย่างเราก็อยู่บนโลกเดียวกัน
บุปผาอาริกาโตะคือหนังชุดบุปผาราตรีเรื่องที่
โลกอันเลวร้ายของสัตว์มนุษย์ที่เรียกตัวเองว่าผู้ชาย
4 หลังจากเปิดตำนานบุปผาราตรีเอาไว้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ถ้าไปกันไม่ได้
กับหนังภาคต่อที่ความจริงแล้วตั้งต้นมาผู้กำกับไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นหนังชุดบุปผา
ก็ไม่ต้องอยู่ร่วมโลกกัน
ลิลลี่เสือก
ที่ทำงานกับเสี่ยเจียงแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือบุปผาราตรี 3.1 3.2 แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยแต่ปัญหาแกมึงทำหนังอะไรนะ หนังเรื่องอาริกาโตะ <laughs> คือตอนแรกเป็นเรื่องอาริกา อะไรของมึงอะหนังอะไรของมึงอะว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นเรื่องของวัยรุ่นอย่างนี้ไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วฆ่ากันเป็นผียี่นู่นนี่นั่นเสี่ยเจียงบอกว่า ไอ้อาริกาโตะกูไม่เข้าใจ ทำไมมึงจะทำหนังผีทำไมมึงไม่ทำบุปผาหนังผีก็มึงทำหนังผีมีอยู่เรื่องหนึ่งไม่ใช่เหรอบุปผาเราเสียลืมไปแล้วเราทำเจ๊งด้วยกัน <laughs> เสียยังไม่เลิกเหรอไม่เข็ดเลยว่ะเฮ้ยมันยังขายได้คือความเชื่ออะไรแกอาจจะลืมแกก็ได้ว่ามัน ก็แล้วแต่มันความคิดนี้มันก็เลยมาบรรจบกันกลายเป็นบุปผาอาริกาโตะ
เพื่อลบภาพความเป็นหนังผีซ้ำซากงานนี้บุปผาอาริกาโตะผู้กำกับท้าทายเองว่า
เพราะความรักเหรอ หรือเพราะเราเป็นแค่ผู้หญิงหน้าโง่คนหนึ่ง
คุณไม่มีทางจะคาดเดาตอนจบของหนังเรื่องนี้ได้
คนที่เขาเล่าให้ฟังอะเขาบอก
พี่เชื่อว่าหนังผีทุกเรื่องอ่ะ คนเดินเข้าโรงรู้ว่ามันจะไปยังไงแต่ขอให้มีความสุขแค่นั้นแต่เรื่องนี้ <laughs> เขาจะไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงเขาจะเดาไม่ถูก ให้เดาเลย ให้เดายังไงคุณก็เดาไม่ถูก
เขาเห็นเหมือนเป็นผีญี่ปุ่น
บุปผาครั้งใหม่งานนี้จะกลายเป็นทำของเก่าเสียชื่อหรือ
แม่ลูก
ไม่ใช่
ไม่แล้วงานทดลองของต้อมยุทธเลิศ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงหน้าโง่
พี่ได้บอกเรื่องนี้กับหญิงที่ชื่อโรสหรือเปล่า
ครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไร เราจะไม่สามารถคาดเดาตอนจบของหนัง
ใครเหรอโรสอะ
ฉันคือบุปผาราตรี
เรื่องนี้ได้จริงหรือนี่คือหนังที่เราจะมาการันตีกันในวันนี้บุปผาอาริกาโตะ
โรสที่พี่ให้อยู่ห้องที่ยังทำไม่เสร็จ
เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับกับ Super บันเทิงนิวส์นะฮะแล้วก็เบรกนี้พาเข้าโรงภาพยนตร์กันดีกว่านะฮะกับทีมการันตี
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เฮ้ยั
บ
ทำงาน
ตื่นแน่
ทำงาน
เพราะว่าวันนี้เราพาไปดูหนังไทยเราต้อง
คึกคักหนังไทย
ครับ
ถูกต้องครับ
คึกคักกันนิดนึงนะฮะวันนี้เรื่อง
ค่ะ
บุปผาอาริกา
ฮะ
อาริกาโตะ
โตะ
ก็เพิ่ง
ให้
ฉายรอบสื่อไปไม่กี่วันมานี้เอง
เพิ่งจะมีเรื่องกันไปกับเพจ
ครับ
วิจารณ์หนัง
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราเรียบร้อยมากครับ
เราจะต้องพูดสุภาพครับ
<laughs> เหมือนนั่งพับไว้ยัง
ใช่ค่ะ
สวัสดี
ไงชอบกลนะฮะ
พี่ทำให้หนูกลัวรู้ป่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้ทักทายใครฮะทักทายเสียหรือว่าทักทาย
เผื่อพี่ต้อมดูอยู่
คุณยุทธเลิศสวัสดีครับ
เอ่ยชื่อด้วย
อ่ะ ว่ากันด้วยเรื่องหนังนี้มันน่าสนใจมันน่าสนใจตรงที่มีทีมแฟนฉันมาเล่น
ติดตามเพจมาตลอด ครับ อืม
ผมว่าสำหรับผมเองผมว่ามันน่าสนใจตรงที่มีคุณยุทธเลิศนี่แหละกำกับ
ภาคนี้
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆเรื่องแกก็ทำสนุกดี น่าสนใจโอ้โหทำมาเป็นสิบเรื่องนะเป็น10 เรื่อง
บุปผาไงบุปผาตระกูลบุปผา
แล้วบุปผาแรกเนี่ยสนุกไหม
โดนมาก
สนุก จำได้แต่ว่าแบบ ไล่อันนั้นไม่ถูกแล้วอะ
ไล่อันนั้นคืออะไรวะ
ไล่แบบไล่ภาคอะ
บุปผาภาคหนึ่งใน10 ปีที่แล้วนะครับ
โอ้แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวแล้วตอนนี้ก็กลับมาทำบุปผาใหม่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยมากเลยไอ้พวกนี้ กลัวโดนผู้กำกับด่า
ไม่แต่บุปผาภาคนี้เนี่ยเอานักแสดงแฟนฉันซึ่งเคยโด่งดังมากๆเมื่อช่วง10 ปีที่แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
มาเล่น
ใช่ครับ
ในขณะที่นักแสดงโตขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวไอ้นี่โตนี่อะไรโตพี่โบ
หลายๆอัน
รวม
มันมีหลายอัน
ที่มัดรวมกันคนไม่ได้แหนม
โตขึ้น
แล้วแต่จะนึกแล้วกันนะครับ
เอาเนื้อเรื่องหน่อยว่าคนเขาไม่ได้ดูตัวอย่างไอ้นิกเล่าครับนิกเล่า
พี่ก็กล้าให้หนูเล่า
เอาสั้นๆ
แกดูมาแล้ว
จำไม่ได้
โห
หนังเขาดีขนาดนั้น
ดี
ครับคุณ
จนแบบไม่กล้า
ผมรบกวนครับคุณบีต้องเล่าแล้วครับ
อารมณ์มันเหมือนถ้าดูจริงๆนะอารมณ์มันก็เหมือนบุปผาภาคก่อนๆแหละก็คือ
จริงปะ
ขึ้นกับคนกลุ่มมึงไม่เล่าเนี่ยแล้วมึงก็มาแกล้งกูเนี่ยมันหมายความว่าไงวะ
เสนอความคิดเห็น
คือตาม trailer เลยเล่าตาม trailer ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่า spoil
ให้มันคนจำมันง่ายๆนี่แหละดีละนะให้คนจำมันง่ายๆแหละ
คือตาม
คุณยุทธเลิศครับ
ครับ
นิก
ชี้ตัวให้ด้วย
พี่หนูกราบละ
กว้างออกกว้างออกแล้ว
ผมฝากผมฝากน้องสาวผมด้วยครับผมฝากน้องสาวผมด้วย
กว้างออกแล้ว
ต่อครับเนื้อเรื่อง
เล่าต่อเนื้อเรื่องหน่อย
เราไม่จำกัด
เนื้อเรื่องตาม trailer เลยก็คือเด็กกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มแฟนฉันเนี่ยเขาไปที่ญี่ปุ่นไปที่ออสการ์ลอดเป็นบ้านพักแห่งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเพื่อจะไปถ่าย MV แล้วก็เกิดเรื่องราวมีผีญี่ปุ่น มีผีเสร็จปุ๊บไอ้เจ้าของบ้านพักก็ ไปตามหมอผีอะไรมาปราบอะไรประมาณนี้
คือไอ้บ้านเนี่ยมันมีคนเขียนอินเทอร์เน็ตไว้เยอะ
ครับ
ว่าหลังเนี่ยผีดุ คนไม่เช่าเลยไอ้เจ้าของบ้านเช่าซึ่งคือคุณนาวินต้าเนี่ยก็ปวดหัวกับเรื่องนี้มากเลยว่าแบบแม่เดี๋ยวผมเคลียร์แม่ก็ประสาทไม่ดีแม่ก็ส่งคนนู้นคนนี้มาปราบผีให้ซึ่งก็ปราบได้บ้างไม่ได้ไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างปราบไม่ได้เลย ก็อย่างที่เห็นครับมีคุณเน
นี่มันก็เป็นลักษณะเหมือนกับภาคก่อนๆนั่นแหละที่มาปราบผีแบบนี้
ต้องครับมันเป็นบุปผาราตรีแต่ทั้งหมดนั้นยกยวงไปถ่ายกันที่ประเทศญี่ปุ่น หิมะตก
เป็นผีญี่ปุ่น
ไม่มีใครจะน้องบุปผาคนใหม่มั้งเหรอเบียร์ซะหน่อยใครเป็นบุปผาคนใหม่ ใครวะ
ตกลงดูป่ะตกลงดูไหม
แกได้ดูไหมเนี่ย
ดูน้องก้าวสุภัสราไงงานดีมาก
น่ารักใช่ไหม
น่ารักมาก
งานตรงไหน
สวยวิ้ง
สวยวิ้งเลยกริ้งกริ้งเลย
ชุดขาวที่เขาเป็นประเด็นอยู่ป่ะ
หนังถ่ายเสร็จแล้วก็ไม่มีใครสนใจชุดอย่างเดียว
ตรงนั้นมันแค่ก็แค่ทิ้วขึ้นทิ้วลง 2-3 รอบเอง
อ๋อใครหวังจะไปดูนะครับ ผมได้จับสองข้างเลยดู ไม่ชัด
ไม่ชัด
ไม่ชัดเจน
แกล้งทำเบอร์หรือว่ามันเบอร์ของ
มันเบอร์ทั้งเรื่องเลย
เขาไม่ได้ถ่าย
ผมไม่รู้จะถ่ายยังไงมันแบบตอนแรกผมเอ๊ะกูต้องใส่แว่นวะ มันดูเบอร์
จะไปดูคะแนนได้ยัง
ดูได้
โอเค
ทำตัวเรียบร้อยไว้เดี๋ยวเราจะไปดูคะแนนกัน
2 3 4 คน
คนอื่นไม่สำคัญนะครับพี่ต้อมครับ
หนูจำไม่ได้
ชื่อบีนะครับ
จะไปพูดอะไรเล่า
แล้วก็อันนี้นิกนะครับจำดีๆว่าใครชื่ออะไรหน้าตายังไงแล้วเราไปดูคะแนนกันครับ
ไปครับ
บุปผาอาริกาโตะสำหรับเรา มันไม่สุดสักทาง ไม่ว่าจะผี ความตลกหรือที่เขาจะชูประเด็นเรื่องความรัก เราไม่รู้สึกเลยสักเรื่อง
ผมว่าหนังมันสว่างไปพอหนังมันสว่างปุ๊บเราเห็นอะไรชัดเจนความน่ากลัวหายลงไปเยอะเลยประเด็นที่2ก็คือถ้าไปเทียบกับบุปผาราตรีภาคก่อนๆผมว่าภาคนี้ดูด้อยสุดอะ
ไม่ make sense ไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นผลเลยอะคือเอาตรงๆคือไม่หนุกไม่ได้อะไรเลยดูไปก็เท่านั้นน่ะแต่ถ้าอยากเสียตังค์ดูก็แล้วแต่นะ
ไม่สามารถดูเพื่อความตลกได้เลยครับเพราะไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันตลกอยู่ในหนังเลยแต่อย่างน้อยผู้กำกับก็มีความสามารถในการพาหนังไปแล้วทำให้เราอยากจะรู้ว่ามันไปลงตรงไหนไปจบตรงไหนได้เราไม่แน่ใจว่าควรจะแนะนำให้ใครไปดูฉะนั้นสำหรับบุปผาอาริกาโตะเต็ม10ผมให้
5 คะแนนครับ
5 คะแนน
คะแนนก็เป็นดังนี้ นะฮะ1 2 3โอ้โหแต่ละคนก็เหตุผลก็ของตัวเองอะนะ
ไอเนี่ยสำคัญครับบีให้น้อยมากเลย
เอ้ย
อะไร
เดี๋ยวนะไม่อินกับบุปผาหรือว่าไม่อินกับแฟนฉัน
โอ้ยแฟน
หรือว่ามีอะไรกับผู้กำกับส่วนตัว อะไร
คนไม่เกี่ยวเลย
อะไร
คือจะบอกว่าแฟนฉันน่ะเป็นการรวมตัวที่หนูรู้สึกมันน่าสนใจน่าสนุก
จริงเหรอ
พี่แม่ง เนี่ย
อย่าพูดไม่พออย่าพูดไม่พอ
พี่จีนอะพูดอย่างเงี้ยทำให้หนูไม่กล้าพูดอะไรเว้ย
จริงเหรอ
ว่าไปว่าไป
แต่ประทานโทษครับหยาบนิดนึงแต่มึงก็ให้3ไปแล้ว
แต่
บอวิ่งปากแห้งวิ่ง นิดนึงนิดนึงนิดนึง
คือโดยรวมเราไม่ค่อย enjoy อ่ะ นี่ enjoy ไม่ค่อย
เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นพล็อตคุ้นๆจากภาคที่แล้วหรือยังไง
ผู้กำกับเขาบอกมาตั้งแต่ต้นว่าคุณจะไม่มีทางเดาตอนจบหนังเรื่องนี้ได้
แล้วประเด็น
อุ้ย
นี่ไง
ลืมตัว
จับแคบๆ
หน้านิ่งๆแล้วซูม
นี่ตัวนี้ครับ
อีนิก
นิกครับนิกให้แค่4คะแนน
พี่ตั้ง4คะแนน
แล้วก่อนจะ record นิกบอกว่ากูว่าจะให้3แต่เกรงใจอ่ะแถลงครับชี้แจง
เดี๋ยวแสดงว่าเดาได้ตอนจบ
เดียวแคบๆเลย
ครับ
เวลามีน้อยครับทำไม
เร็วค่ะ
พูดแค่รู้สึกว่ามันไม่หนุก
อุ้ยปากสั่นปากสั่น
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ
พี่หนูขอโทษค่ะ
เดาได้แม่นไหมเดาได้อย่างที่เรานึกไหม
นี่น่ากลัวจริงจะร้อง
ถ้าพี่เห็นนะน้ำตาคลอมา
มันปากสั่นจริงๆมันปากสั่น
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่นัดทานข้าว
เดี๋ยวนี้ไม่เคลียร์เลยตกลงเดาได้ใช่ไหมตอนจบ
เดาได้พี่
เดาได้ไหมบี
เดาได้ครับ
เดาได้ไหมครับ
ผมเดาไม่ได้ครับ ผมแบบ
พี่
ไอ้นี่โอ้
ทานโทษ
spoil สุดอ่ะ
ผมเนี่ย ติดตามไปตลอด <laughs>
กูจบเหอะแค่นี้แหละได้เห็นคะแนนละ
เนี่ย ผมเชื่อว่าพี่ต้อมรู้ว่าใครจริงใจไม่จริงใจผมเชื่อ
เอาเดี๋ยวเวลาหมดละเดี๋ยวสรุปนิดนึงแล้วกันว่าตกลงภาพยนตร์เรื่องนี้น่าสนใจมากน้อยขนาดไหน
สำหรับผมเองอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เราจะบอกว่าไปดูสิไปดูสิกูก็ไม่กล้าบอกกลัวโดนด่าแต่จะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปดูไม่หนุกหรอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นแล้วแต่เวรกรรมครับใครดูสนุก
แล้วแต่
มันมีคนที่สามารถดูให้สนุกได้ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็จะรู้สึกไปได้ว่าโหหนังเรื่องนี้โคตรแย่เลยว่ะมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง ผู้กำกับเรายังมั่นใจว่าผู้กำกับมาเล่าเรื่องเก่งแต่ว่าโดย production โดยรวมของหนังเนี่ยมันน้อยไปนิดนึง มันดูพูดแบบหยาบคายมันดูราคาถูกไปหน่อย มันดูไม่ค่อยเต็มถ้าเทียบกับหนังบุปผาภาคแรกๆแล้วผมจะบอกว่าผมว่าอันเนี้ยเป็นบุปผาราตรีที่ห่วยที่สุด นะ
ทานข้าวเลย
แต่ว่าก็ยังดีกว่าหลายๆเรื่องที่แกทำยิ่งพูดยิ่งแย่อย่าพูด
นะฮะก็ลองไปพิสูจน์กันได้นะครับที่โรงภาพยนตร์นะฮะตอนนี้ก็ฉายแล้วเรียบร้อยนะครับ
นิกนะครับ
บุปผาอาริกาโตะ
นะครับ
ส่วนประโยคทองที่ปิดท้ายจีนค่ะ
นัดมาทาง Facebook Super บันเทิง
ครับ
ทานข้าวกัน
นะ
นี่ผู้ชมเขาไม่เชื่อพวกหนูหรอกพวกหนูสติไม่ดี
กินอาหารญี่ปุ่นไหม อาหารญี่ปุ่นไหมเอาไหมนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นปลาดิบแต่เป็นปลาตีน
เอาละขอบคุณทีมการันตีด้วยสัปดาห์หน้าว่ากันใหม่นะฮะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อในเบรกสุดท้ายนะครับมีสิ่งดีๆมอบให้แน่นอนครับ